มาถึงแล้วนะคะ คราวนี้โอไม่ได้ไปที่โซลนะคะ มาลงที่ปูซานเลย ปูซานนี่ก็เป็นเมืองท่านะ ยังไม่เคยมา โซลนี่หลายรอบแล้ว เลยเปลี่ยนมาปูซานบ้าง แล้วเดี๋ยวยังไงจะเก็บบรรยากาศมาฝากนะจ๊ะ มื้อแรกกันก่อนนะคะ หนาวมาก ไม่ไม่นี่ถ่ายเป็นคลิป ไม่ได้ถ่ายรูป เป็นเขาเรียกว่าพะแนงหมูเกาหลีเนาะ อู้จับสีพอดี อ๋อเป็นไร หนาว พี่รัก
ในลิ้นชักลับ
มันอยู่ข้างนอกมันจะโดน
มาถึงที่แรก
ลมไงลม
ก็มานั่งกินนี่ ยังจะมาสอน
โอ้ยโพสตลอด
ไม่คน
นี่ลิ้นชัก
ถึงร้านแรกนะคะ
ตะเกียบ
ที่มาถ่าย มันเป็นหมู่บ้านที่เขาใช้ถ่ายทำเรื่อง
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเอามา
Home town chachacha
อ๋อนี่เรารับ
แล้วเดี๋ยวเราก็จะให้ดู
จัดเต็มโต๊ะเลย
บรรยากาศสถานที่ถ่ายทำนะคะ
เสร็จแล้วเราเราเราจะ
เอ๊ะอันนี้อร่อยที่รักกุ้งกุ้ง
อ๋อกุ้งกุ้ง
แล้วเหลือสักชิ้นหนึ่งเขาจะได้รู้ว่า
อ๋อไม่รู้ว่า
อันนี้ก็ มาถึง หลังจากทานข้าวเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็มาถึงนี่ <coughs> เป็นหมู่บ้านเล็กๆเนาะในเมืองโพฮัง ที่เขาถ่ายทำไอ้ละครซีรีส์เรื่อง เอ่อ Town Home เอ้ยไม่ใช่ Home Town Cha-cha-cha นะคะ นี่ อ่ะ ถ้าใครดูซีรีส์เรื่องนี้ก็น่าจะจำได้นะ <coughs> อากาศค่อนข้างเย็นนะคะ หนึ่งองศาเอง เมื่อกี้มีหิมะโปรยลงมานิดหนึ่ง ดูบรรยากาศนะจ๊ะ นี่ก็เป็นอีกพล็อตหนึ่งนะ <laughs> เป็นร้าน ร้านขายอุปกรณ์ก่อสร้างที่พระเอกเขาจะมาซื้อตลอดทั้งเรื่องนั่นแหละ <laughs> อื อันนี้ก็เป็นอีกฉากหนึ่งหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ เพราะว่า ซีรีส์เรื่องนี้ยังไม่ได้ดู <laughs> หนาวมาก มือเย็นเลย เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเอาเสื้อกันหนาวอีกตัวมาใส่ ตลาดเล็กๆแล้วอุ้ยมีสตรอเบอรี่ มีสตรอเบอรี่กินสตรอเบอรี่ดีกว่า สตรอเบอรี่น่ากินมากเลย How much? <sighs> ถามว่าหนาวไหม หนาวปุดปุด เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องเปลี่ยนเสื้อเป็นอีกตัว อืม นี่ก็เป็นอีก viewpoint หนึ่งนะคะ เรียกเป็นภาษาไทยว่า หาดวงพระจันทร์ ซึ่งตอนนี้อากาศอยู่ที่ หนึ่งองศานะจ๊ะท่านผู้ชม หนึ่งองศา เห็นว่าคืนนี้หิมะจะตก นะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะเดินไปให้ถึงประภาคาร ก็จะเอาภาพมาฝากนะจ๊ะ เก็บภาพมาฝากนะจ๊ะ อย่างที่บอกนะ ว่า หนึ่งองศา แต่เพื่อภาพสวยๆ ดิฉันก็จะต้องเดินฝ่าความหนาวเย็น เอารูปภาพมา เอาคลิปมาฝากเพี้ยนๆนะคะ หาดวงพระจันทร์ก็สวยดีนะ โอป้า <laughs> มือแข็งไปหมดแล้ว เดี๋ยวจะไปให้ถึงตรงนู้น อ่าอุปาซาลังเฮ เย็นมาก คงไม่มีใครอุตริลงไปเล่นน้ำหรอกนะ กอดกัน
ลมไงมันมีลม
หนาวแค่ไหนก็ต้องเอาภาพมาฝากเพื่อนๆ นี่ก็มาอีกฉากหนึ่งของซีรีส์นะ ใครที่ดูก็ ก็น่าจะจำได้นะคะ เป็นคลินิกทำฟันหมอยุน เขาก็มาดัดแปลงให้เป็นร้านกาแฟเนาะ <laughs> ก็เลยมาแวะกินกาแฟ ส่วนพรรคพวกใครจะท้าลมหนาวอยู่ข้างล่างก็เซิร์นตามสบายนะคะ บ่เอาค่ะ ขอหลบอยู่อุ่นๆ เขาก็สั่งกิน อ่า ฮอตช็อกโกลาเต้นะคะ อันนี้จะเป็นส่วนของ Open Air นะ แต่เขาก็จะมีนี่ที่ผิงไฟให้ ว่าอากาศมันเย็น เย็นมาก เห็นไหม บางคนไม่รู้ว่าจะสังเกตหรือเปล่า หิมะโปรยละ หิมะแรก เห็นไหม โปรยโปรยลงมาละ เห็นไหมคะ เอ๊ะ จะทำยังไงให้เห็นนะ เห็นไหม ทุกคนเห็นป่ะว่ามันโปรยลงมา หิมะแรกจ้า มาวันแรกก็หิมะแรกเลย
หิมะแรกของฤดูกาล
ใช่ สงสัยกลับไปจะเห็นไหมเนี่ย หิมะแรกของเกาหลีนะคะ ณ ปูซาน มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งเนาะที่เขามีแฮชแท็ก เอ่อ แบน แบนเที่ยวเกาหลี แบนตมเกาหลี แต่โอไม่เคยติดเลยนะ โอมาหลายครั้งเลย แต่ว่าปูซานนี่ครั้งแรก แต่โซลนี่ นับครั้งไม่ถ้วนเลย <laughs> ก็ไม่เคยติดนะ โอว่าน่าจะอยู่ที่ ที่คนมากกว่าเนาะ หิมะแรกนะจ๊ะ หิมะแรกที่ปูซาน
ลงเยอะๆทำไมวะได้ลงคนละรูปเลยรูปเลยเลยไม่มีบอสเลย
เป็นไรหรอก
ไม่มีมันไปทำตารางเอาไว้ไงแล้วไม่ได้โพส
มื้อเย็นนะคะ ชาบูทะเล โอ้ ว้าว
นี่มั้งเนี่ย
เดี๋ยวสิ
นี่ไปนี่เลยนะใช่ไหม
เรา ใช่ใช่
น่าจะใช่นะ นี่ไหนใส่ไปฉี่
ใช่ใช่ห้องน้ำคนเดียว
อืมอุ้ยเขามี ทางไทยตักดีกว่า
ใช่
เออ นี่ไปนี่เลยนะ
เรา
ใช่ไหม
ใช่ใช่
น่าจะใช่นะ นี่ไหนใส่ไปฉี่
ใช่ใช่ห้องน้ำคนเดียว
อืมอุ้ยเขามี ทางไทยตักดีกว่า
ใช่
เออ